ผู้หญิงแบบไหนเป็น Working Woman ก็คือผู้หญิงชอบทำงาน หมายถึงทำงานเก่ง ชอบหาเงิน ไม่ต้องรอผู้ชายเขาเลี้ยงตัวเองได้ ผู้หญิงแบบนี้จะดูได้ สาม จุดด้วยกันนะครับ จุดที่หนึ่ง ผู้หญิงที่มีโครงหน้าใหญ่นะครับ ไม่เกี่ยวกับความอ้วนนะครับ บางคนอาจจะผอมด้วยซ้ำ การที่มีโครงหน้าใหญ่นะฮะ จะหมายความว่าเป็นคนมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ มีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะฮะ ฉันทำงานยิ่งใหญ่ได้ ไม่ต้องพึ่งพาใคร ฉันเป็นผู้นำเองได้ ดังนั้นเขาเป็น Working Woman แน่นอนครับ จุดที่สองครับ โหนกแก้มใหญ่นะฮะ และสูงขึ้น สูงด้วยนะครับ คนแบบนี้ชอบใช้อำนาจกับคนรอบข้าง ถ้ามีเพื่อนเป็นกลุ่ม เขาก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มเลยนะ ถ้ามีแฟนก็ไม่ค่อยพึ่งพาแฟนสักเท่าไหร่ ดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง จุดที่สาม กรามใหญ่ครับนะฮะ คือเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก จะมีหรือไม่มีผู้ชายก็ได้ ฉันดูแลตัวเองได้ ทนความเหงาได้ งานจะหนักแค่ไหนก็อดทนสู้นะครับ สามจุดที่ผมพูดไปนี้ ถ้าคุณมีครบแค่สองข้อ คุณก็เป็น Working Woman ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ แล้วคุณล่ะครับ เป็น Working Woman หรือเปล่าครับ อย่าลืมพิมพ์บอกกันด้วยนะครับ